สวัสดีครับ วันนี้มากับอีกหนึ่งคำถามนะครับ ช่วยเปรียบเทียบ เอ เจ็ด ห้า มือ หนึ่ง กับ เอ เก้า Mark ทู มือ สอง และ เอ เจ็ด อาร์ ห้า มือ สอง ทีครับกำลังลังเลครับ ราคา เอ เก้า Mark ทู กับ เอ เจ็ด อาร์ ห้า มือ สอง ใกล้เคียงกับ เอ เจ็ด ห้า มือ หนึ่ง เลยครับ ซึ่งตัว เอ เจ็ด อาร์ ห้า เนี่ยพี่ได้พูดไปแล้วนะครับเมื่อคลิปก่อนหน้านั้นนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้พูดถึงตัว เอ เก้า Mark ทู กับตัว เอ เจ็ด ห้า แล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะสรุปตอนท้ายอีกทีว่าระหว่าง เอ เจ็ด ห้า เอ เก้า Mark ทู แล้วก็ เอ เจ็ด อาร์ ห้า เนี่ยตัวไหนน่าสนใจกว่ากันนะครับในราคาที่ใกล้เคียงกันนะครับซึ่งตอนนี้นะครับตัว เอ เจ็ด ห้า เนี่ยก็น่าจะเป็นที่จับตามองแล้วก็เป็นที่น่าสนใจมากๆ พี่ว่าจริงๆแล้วนะครับโดยราคาของเขาเนี่ยจะว่าแพงก็แพงนะ แปดหมื่นเก้าพัน เนี่ยแต่ก็จะลืมว่าตัว เอ เจ็ด ห้า เนี่ยเหมือนเป็นเขาเรียกเป็นซีรีส์ basic นะเพราะว่าตัว เอ เจ็ด ก็จะมี เอ เจ็ด อาร์ เอ เจ็ด เอส ใช่ไหมครับแล้วก็ไหนจะมี เอ เจ็ด ซี เข้ามาอีกนะครับซึ่งเมื่อเทียบราคากันแล้วนะครับตัว เอ เจ็ด ธรรมดาเนี่ยที่ไม่ได้พ่วงด้วย S ด้วย R ถ้าราคานี้นะก็ถือว่าไม่เกินความคาดหมายนะครับก็ถือว่าไม่ถูกไม่แพงนะถือว่าราคาที่แบบพอดีพอดีแต่ก็จะดีมากถ้าถูกกว่านี้นะครับ ซึ่งถ้าจะเปรียบเทียบกันแบบจริงจังนะครับระหว่างตัว เอ เจ็ด ห้า กับตัว เอ เก้า Mark ทู เนี่ยในฐานะที่พี่เป็นคนที่ใช้กล้องแบบเอาง่ายพูดง่ายๆคือใช้กล้องเก่านะครับอย่างถ้า เอ เก้า Mark ทู ถ้าณวันนั้นนะวันที่เขาเปิดตัวเนี่ยในปี สองพันสิบเก้า นะครับก็ประมาณ หก ปีเกือบจะ เจ็ด ปีแล้ว คือถ้าณวันนั้นนะเขาเป็นสิ่งที่ที่ว้าวอ่ะเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์สำหรับช่างภาพมืออาชีพแบบจริงๆณวันนั้นนะครับซึ่งถามว่าพอถึงวันนี้เทคโนโลยีเหล่านั้นนะครับความเป็นกล้องระดับมืออาชีพณวันนั้นเนี่ยยังใช้งานได้ไหมถ้าคำถามคือยังใช้งานได้ไหมคำตอบก็คือยังใช้งานได้นะครับแต่ถ้าจะเปรียบเทียบกับกล้องรุ่นใหม่นะครับซึ่งนอกจากจะเปรียบเทียบเรื่องของราคาแล้วนะครับสิ่งที่อยากจะให้มองก็คือในเรื่องของเทคโนโลยีนะครับที่มารองรับแล้วก็อายุด้วยนะครับที่สำคัญถ้าสมมุติว่าความต่างนะครับของสเปคหรือฟีเจอร์ฟังก์ชันต่างๆเนี่ยไม่ได้ต่างกันมากนะครับมีความใกล้เคียงกันนะครับก็คือเอาง่ายๆราคาใกล้กันสเปคฟีเจอร์ฟังก์ชันก็ใกล้กันอันนี้ก็ต้องคิดหลายตลบอยู่นะครับลองมาดูว่าถ้าเป็นพี่นะครับเอาง่ายๆเลยถ้าเป็นพี่แล้วกันว่าระหว่างตัว เอ เจ็ด ห้า เนี่ยตัวล่าสุดเนี่ยกับตัว เอ เก้า Mark ทู เนี่ยพี่จะเลือกตัวไหนนะครับ อย่างแรกเลยเมื่อกี้พูดไปแล้วคือในเรื่องของอายุนะครับซึ่งตัว เอ เก้า Mark ทู ก็เก่ากว่าประมาณ หก ปีนะครับซึ่งถ้าสมมติว่าเราจะซื้อตัว เอ เก้า Mark ทู นะครับก็ต้องดูหลายๆอย่างนะครับหนึ่งละชัตเตอร์นะครับสองคือความใหม่ถึงแม้ว่าจะเป็นมือสองนะครับความใหม่ก็เป็นสิ่งสำคัญนะเพราะว่าถ้าเก่าถูกใช้งานมาเยอะถูกใช้งานมาหนักอะไรเงี้ยอันนี้ก็ต้องคิดหนักกันหน่อยนะว่าถ้าราคาเขาลดมาในระดับที่แบบไม่แพงอะไรเงี้ยในความรู้สึกเราว่าเฮ้ยวันนี้เราจับต้องได้นะแต่กับสภาพที่แบบรับไม่ได้ก็พี่ว่าอันนี้ก็ไม่น่าใช้นะครับซึ่งถ้าราคาเท่ากันนะครับแต่สภาพที่แตกต่างกันเนี่ยยังไงพี่ก็ต้องเลือกตัว เอ เจ็ด ห้า ที่เป็นตัวที่ใหม่กว่านะครับ แล้วก็อย่างถัดมาก็คือในเรื่องของ resolution นะครับ ถ้าในเรื่องของ resolution เนี่ยหรือความละเอียดเนี่ยพี่คิดว่าระหว่าง ยี่สิบสี่ ล้านพิกเซลกับ สามสิบสาม ล้านพิกเซลเนี่ยก็มีความแตกต่างกันแต่ไม่เยอะนะครับ ถ้าสำหรับพี่แล้วนะครับ สามสิบสาม ล้านก็ได้ ยี่สิบสี่ ล้านก็ได้ เอาราคาเป็นตัวตั้งนะว่าเราคุ้มค่าแค่ไหนเราใช้ไหม ถ้าสำหรับพี่นะ สามสิบสาม ล้านพี่ไม่ได้ใช้ พี่ก็จะเลือก ยี่สิบสี่ ล้านนะครับ แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์ของทั้งคู่นะเป็นแบบ stack นะครับ แต่ก็เป็น stack คนละแบบ ซึ่งพี่ว่า stack คนละแบบนี่ก็ไม่แน่ ซึ่งถามว่าจำเป็นไหมกับ stack sensor ในแบบที่เขาบอกว่าทำโน่นทำนี่ได้มากกว่าอะไรเงี้ย ถ้าเรารู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ต่าง พี่ว่าตัดคำว่า stack sensor ออกไปได้เลยนะครับ อย่างถัดมาก็คือในเรื่องของระบบกันสั่นนะครับ ซึ่งถ้าสำหรับพี่นะในเรื่องของระบบกันสั่นเนี่ยพี่จะมองในเรื่องของงานวิดีโอมากกว่านะครับ ซึ่งทั้งคู่นะตัว เอ เจ็ด ห้า เนี่ยจะมีความสามารถในการกันสั่นได้สูงกว่านะครับที่ เจ็ดจุดห้า stop นะส่วน เอ เก้า Mark ทู เนี่ยได้ ห้าจุดห้า stop ถามว่า ห้าจุดห้า เนี่ยพอไหม พี่ว่าถ้าสำหรับพี่ก็พอนะครับ และอย่างถัดมาพี่ว่าอันนี้ก็มีความสำคัญเหมือนกันก็คือในเรื่องของจอนะครับเพราะว่าจอของ เอ เก้า Mark ทู เนี่ยจะเป็นแบบ tilting นะครับซึ่งของ เอ เจ็ด ห้า เนี่ยเขาเป็นแบบสี่ทิศทางนะครับซึ่งพี่รู้สึกว่าจอแบบสี่ทิศทางเนี่ยเป็นอะไรที่ตอนแรกนะตอนที่พี่ไปจับตัว เอ เจ็ด อาร์ ห้า นะครับ ตอนแรกพี่รู้สึกว่าเฮ้ยมันจะแข็งแรงไหมอะไรเงี้ย แต่พอได้ไปใช้งานจริงๆ มันก็มันก็แข็งแรงนะครับ มันคือการรวมจอที่เป็น fully articulate ที่เป็น vari angle ปกตินะครับ รวมเข้ากับจอแบบ tilting ก็คือเอาจอแบบ สอง แบบอะมาเชื่อมต่อกันนะครับ ซึ่งนั่นแหละเท่ากับเราได้จอแบบ สอง ประเภทอ่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อได้เปรียบอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของขนาดของจอนะครับ ขนาดของจอของ เอ เจ็ด ห้า เนี่ยก็มีขนาดที่ใหญ่กว่านะครับ แล้วก็มีความละเอียดที่มากกว่าด้วยนะครับ ส่วนช่องมองภาพเนี่ยทั้งคู่มีความละเอียดที่เท่ากันนะครับ คือในเรื่องของระบบโฟกัสนะครับของ เอ เจ็ด ห้า เนี่ยก็จะได้เปรียบในหลาย ๆ เรื่องนะครับ ทั้งระบบ tracking ที่มีความหลากหลายมากกว่านะครับ มีจำนวนจุดโฟกัสที่มากกว่าด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมว่าเขาคือเทคโนโลยีใหม่ที่ใหม่กว่าถึง หก ปีนะครับ ความเร็วในการโฟกัส ความแม่นยำในการโฟกัสนี่ ถ้าใครซีเรียสในเรื่องนี้นะครับ ซึ่งพี่ว่าหลาย ๆ คนก็ต้องซีเรียส ซึ่งการโฟกัสเร็ว การโฟกัสแม่นยำเนี่ย มันทำให้เรารู้สึกทำงานง่ายขึ้นอ่ะ เราไม่ต้องคิดเยอะว่ามันจะหลุดไหมว่ามันจะเข้าไหมอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้พี่ว่าการโฟกัสที่รวดเร็วและแม่นยำเนี่ยเป็นอะไรที่ทำให้ช่างภาพรู้สึกแบบมั่นใจมากขึ้นจำนวนจุดโฟกัสของตัว เอ เจ็ด ห้า เนี่ยก็มีมากกว่านะครับ แต่ก็ถือว่าไม่ได้มากกว่าเยอะนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบเก้า จุดกับ หกร้อยเก้าสิบสาม จุดก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับ แต่จะต่างกันตรงที่ระบบ tracking นะครับ ความแม่นยำความรวดเร็ว แล้วก็เทคโนโลยีที่ใหม่กว่านะครับ แล้วก็ถัดมาในเรื่องของระบบถ่ายภาพต่อเนื่องนะครับ อันเนี้ยพี่ถือว่าพี่คิดไปเองแล้วกัน เพราะว่า เอ เก้า เนี่ยยังไงก็เหมาะกับงานกีฬา พี่ว่าหลายๆคนน่าจะซื้อไปถ่ายกีฬา หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้ แต่หลักๆ ก็คือเขาเน้นในเรื่องของความเร็วนะครับ ซึ่งความสามารถในการถ่ายภาพต่อเนื่องทั้งคู่นะครับทำได้เท่ากันที่ สิบ เฟรมต่อวินาที แต่ในชัตเตอร์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยตัว เอ เจ็ด ห้า สามารถทำได้ที่ สามสิบ เฟรมต่อวินาทีนะครับ ส่วน เอ เก้า เนี่ยทำได้ที่ ยี่สิบ ภาพต่อวินาที ตัว เอ เก้า Mark ทู ก็จะสู้ เอ เจ็ด ห้า ไม่ได้นะครับ รวมถึงระบบ Pre-shooting ด้วยนะครับที่มีในตัว เอ เจ็ด ห้า นะครับ มาถึงในเรื่องของวิดีโอบ้างนะครับ ทั้งคู่ถ่าย โฟร์ เค ได้เหมือนกันนะครับ แต่ เอ เจ็ด ห้า เป็น สี่สองสอง สิบ บิตแล้วนะครับ ส่วน เอ เก้า Mark ทู นะเป็น สี่สองศูนย์ นะครับ ก็สู้ เอ เจ็ด ห้า ไม่ได้ อย่างที่พี่บอกไปว่าเทคโนโลยีที่ใหม่กว่า เขาก็ใส่อะไรบางอย่างที่ทันสมัยกว่านะครับ แต่ก็ใช่ว่ากล้องเก่าจะไม่ดีนะ ถ้าเราโอเคในแบบเดิมนะครับ อย่างที่พี่ใช้พี่ก็ยังใช้กล้องตัวเก่า อย่างแม้กระทั่งที่ถ่ายอยู่ตอนนี้ก็ยังใช้ แซด วี สิบ อยู่คือพี่พอใจในกล้องที่เราใช้อยู่นะครับ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราขาดพี่ว่าเทคโนโลยีสมัยใหม่ก็อาจจะมาเติมเต็มในบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากได้ตรงนี้นะ เราอยากได้ตรงนั้นนะอะไรเงี้ยนะครับ นอกจากนั้นยังมี Lens Breathing นะครับ Anti Dust Shutter นะครับ Full เอช ดี เอ็ม ไอ อะไรเงี้ย Multi Function Hot Shoe อะไรเงี้ย ซึ่งตัว เอ เก้า Mark ทู ก็ยังไม่มี เพราะว่านั่นแหละด้วยความที่เป็นเทคโนโลยีที่เก่ากว่านะครับ ซึ่งในยุคนั้นมันยังไม่มีแค่นั้นเองนะครับ ถ้าจะสรุปง่ายๆก็คือถ้าสมมติว่าเอาคำว่าราคาเท่ากันเลยแล้วกัน ถ้าราคาเท่ากันนะถ้าเป็นในปี สองพันสิบเก้า นะครับ ถ้าราคาเท่ากันเนี่ยพี่ว่าตัว เอ เก้า Mark ทู ก็เป็นตัวที่น่าจะตอบโจทย์มากที่สุด แต่ถ้าณวันนี้นะครับปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยถ้าราคาเท่ากันนะครับพี่ว่าเทคโนโลยีที่ใหม่กว่านะครับน่าจะเป็นคำตอบที่ดีกว่า พี่ว่าตัว เอ เจ็ด ห้า เนี่ยน่าจะเป็นตัวที่ใช่มากกว่าตัว เอ เก้า Mark ทู แม้ว่าราคาจะเท่ากันนะครับอย่างน้อยนะครับเราต้องมองว่านอกจากเทคโนโลยีใหม่กว่าแล้ว กล้องก็ใหม่กว่าด้วยนะครับในความเป็นมือหนึ่งกับความเป็นมือสองซึ่งถ้ามือสอง หก ปีที่แล้ว แล้วก็โดยเฉพาะเป็นกล้องสำหรับมืออาชีพนะครับส่วนมากแล้วมืออาชีพก็จะใช้งานกล้องค่อนข้างเยอะค่อนข้างหนักนะครับคิดว่าน่าจะได้คำตอบนะครับแล้วก็ถ้าใครมีคำถามอะไรก็สามารถถามได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็หากชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ